โอเคพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันในเกม Crime Simulator ซึ่งก็เกมง่ายๆก็คือเราต้องไปทำการก่ออาชญากรรมหาเงินอะไรพันนั้นแหละ และเกมนี้มีการตีกันด้วยอ่ะตีกันเองได้อ้าวระวังนะเจอหมัดยงชุนกันได้กันได้กันได้ป้องกัน โอเคก็เราต้องทำยังไงกันบ้างอ่ะไหนลองไปดูดิเฮ้ยมันต่อยเลือดลดนะ
บอกให้เราไปทำให้อเล็กคว่ำเลย
ทำไมอเล็กคว่ำใครคืออเล็กอะ
ทำทำทำให้อเล็กสลบเนี่ยอยู่ข้างบ้านข้างหน้าบ้านเลยอเล็กอะ
อ้าวจัดไปที่อเล็กไหนหลีกนี่อเล็ก
อ๋อนี่อเล็ก
ไม่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ไอ้
เฮ้ยตี
ไอ้นี่ไม่เกี่ยวไอ้นี่ไม่เกี่ยว
เฮ้ ยไม่โกโดดเลยเออเออเอาตีตีหมดเลยตี
โง่
ใครวะเนี่ย
หมดเลย
ไอ้นี่ใครไม่รู้อยู่กับมัน
ดูท่าทางไม่น่าสู้เลยแม่ง
แล้วมันจะซ้ำศพด้วยชุบเลยกดชุบอืมแพรรี่
เฮ้ยมีแพรรี่ด้วยอ่านี่เก่งเก่งเกิน
โอ้
สุดยอดเอาจบเกมเลย
restart เลย
เมื่อกี้เหมือนไปต่อยบิ๊กบอส
เขาจะเป็นคน
บอสมาเฟียเรียบร้อย
อาจจะคนจ้างงานแล้วนะ
นี่ต้องขโมยหลังนี้สินะโอเคเข้ามาเลย
เฮ้ยไม้ไม้เป็นบอลพี่ปุ้มหยิบเลย
อ้าวมาแล้วล่ะกู
นี่แหละเข้าบ้านมันทุบมัน
เฮ้ยตีนี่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 ตีตายเลยนอนตายเลยน
มัน อ้าว อย่าเปิดเลยขโมยทุกอย่าง
ี่
อ้าวกูได้เงินละ
ขโมยโลออนมัน
เฮ้ยขโมยรองเท้ามันดิขโมยทีวีมันดิ รูปภาพโมนาลิซาเอาให้หมดดิ
เออ อืมขโมยทีวีเลย
นั่นแหละเอาไปเอาไปเราต้องการ lockpick อ่ะเฮ้ยมันตื่นแล้ว
ไอ้ทุบมัน
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
มันจะไปแจ้งตำรวจแน่เลยนี่
เออมันต้องไปแจ้งตำรวจแน่นอนไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไป
ทุบมันทุบมัน
เฮ้ยโหดอ้าวระวังนะหืมหืมหืมป้องกันป้องกัน parry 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 เฮ้ยเฮ้
อ้าว
ย
ทำไมวะทำไมกูลงคนเดียวอ่ะ
ก็กูมีไม้กายสิทธิ์อ๋อ
อ้าวก็กูมีไม้ก็ยังติด
อ้าว อ้าวกูล่วงเลย
เอ้ย
กัดได้ที่ไหนล่ะไปเกณฑ์พวกกูโง่แล้วเอาชกพวกกูดีอ๋อมึงใช้ไอ้นี่ มึงใช้แฟมซาโบ กูว่าทำไมมันแรงเอ้านี่คืออะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังนะข้างในบ้านพวกกูโหด เฮ้ยเปิดประตูเลยอ่ะเปิดประตูเลยอ่ะเต้น
อ้าวเปิดกูเปิดอ้าว เตะกูจะตายเลย
โอ้ยเฮ้ยมันมันใช้มีดมันใช้มีดมันมีมีดเว้ยมันชกตีไอ้หมอนี่มันมีมีดอ่ะเราต้องเอามีดมันด้วยมีดมันเสียบทีเดียวตายเลยเว้ย
มาละมาละ
มาแล้วกู
เราต้องเข้าพร้อมกันนะต้องลุมอ่ะ
ได้ได้ลุมมัน
นี่เออ เออ เฮ้ย super kicker Tiger มาเฟีย
ฮึบแพรรี่
Tiger มาเฟียเฮ้ย
โอ้ยเพลลี่ได้ด้วย
แพโอ้
นี่แบรี่เออแพรี่เออ
โอ้ ไอ้มันหนีเอา
เฮ้ยพี่พี่ตกเลย
ไอ้มีดเลย
เอาได้มีดแล้วเออเอาใครจะเอามีด
มีดกูมีดกู
อืมชุบไปบูมก่อนเลย
ไปเก็ต
ไอ้
เอาได้พี่
อ้าว
พี่
เฮ้ย
ก่อน
ออก
พี่พี่มี
มีด
อย่าอย่า
เรียบร้อย
แม่งไอ้กระบอกซาโบกระบอกซาโบ
โอ้ยไม่ตกเลยอย่า
โอ้ยเจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยมาโยเนซึนี่อิมามันแจ้งตำรวจแล้ว
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ไอ้ไม่ปืนอ่ะ
เฮ้ย ยิงยิงยิงตำรวจยิง โอ้
โอ้ยติดติดดาวลึกเลยเคยตีนมา
โอ้
Five minutes later.
เฮ้ยไอ้ดาบซามูไร ช่วยดิ
โอ้ ปุ่ม
โอ้ยดาบซามูไร ดาบซามูไรตีตายเลยโอ้ยขี้ตายอ้าวมึงก็โดนเหมือนกันเด้อ
กูโดนมีดแทงว่ะ
เออกูโดนดาบซามูไรฟันมา นั่นน่ะระวังนะดาบซามูไรอ่ะเฮ้
โอ้
ย
โอ้
เฮ้ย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 ย่าเลย
โอ้ โอ้
พวกกูแย่เลย
เอ้ยเราต้องเข้าพร้อมกันสามคนอ่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแทงให้
มีป่ะมีอะไรบ้างในเนี้ย
ไม่มีอ่ะ
มีขวดเบียร์
อันนี้ลูกพี่ลูกพี่
เฮ้ย ลูกพี่หรือเราจะล้มมันวะ จังหวะนี้แหละพี่เบียร์เลย
จัดไปดิ
แม่งไอ้แม่งไอ้แม่งไอ้ดับเบิลโอ้โห
กันอยู่มันมันเอาขาบล็อกเลย
เฮ้ยอืมแพรรี่
อุ้ยเอ้ยมันฆ่าได้นะลูกพี่อ่ะ
โอ้
แต่มันเก่งไปหน่อย
โอ้ ติดเลือดไหลอืมแพรรี่
เฮ้ยแพรรี่เฮ้ย
เฮ้ยของตกเต็มเลยเฮ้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 ย
โอ้ยของตก
แต่ผมตายพวกเราตายกันหมดเลย
เฮ้ย เชี่ยมันฆ่าได้เว้ยเฮ้ยเอาเอาป่ะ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 
แพ้เอ้ยลองลองลุม ลองลองลุมลองลุมลองลุม
ต้องลุมต้องลุมต้องลุม
ไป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 วิ่งวิ่งไปลุมมาเลยวิ่งไปลุมมาเลย
แพรรี่ได้พี่แพรรี่โอ้
แพรรี่แพรรี่ เฮ้
ไอฮิวแล้วมันมีของให้เยอะเลย
ย
อ๋อ
อ้าวเก่งแล้วดิพวกกูตอนนี้
อ๋อสเปรย์พริกไทย
เฮ้ย อย่าอย่ามาบ่นเลยกูเลือดมันหายากไอ้เหี้ย
ขโมยเราเตอร์เลยเนี่ยบ้านกูไม่ดี
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยมันแย่ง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 
อ๋อ ระวังสเปรย์พริกไทยกูนะไอ้เหี้ย
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาไปเก็บนะ
ตำรวจมาเลยมัน
ไอ้ใครอ่ะ
<laughs> ลูกพี่เราเอง
อ้าวมันหนีไปแล้วลูกพี่
ไอ้ตำรวจมาเก็บตัว
อ้าวมึงลงมามึงลงมา
ทุบมัน
อืมสเปรย์พริกไทยสเปรย์พริกไทยสเปรย์พริกไทย stun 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 stun
เจี๊ยเจี๊ย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
ปืน drop ป่ะมันมัน
ไหนอะปืนอะ
มันไม่ drop ปืนแสดงว่ามันไม่ drop ปืนนี่นี่
เฮ้ยนี่ปืนปืนปืน
ไหน
นี่ยิงเลย
ยิงมันดิยิงมัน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 
ปืนปืนยิงมันยิงมัน
ได้มัน
โอ้ยา
โอ้ยเหี้ยปืนแม่งมันเอาเหี้ยอะไรอ่ะ
กูยิงไปเก้านัดอะมันไม่รู้สึกอะไรเลยอะปืนทำ
มันมี
damage กับมันไม่ได้
มันมีชุดกลอเอามือกูเป็นโจโจ้เลยเอาอะไรดิ
เอ้า
อ้าวมือกูเป็นโจโจ้เลยกูเห็น
อะไรอะ
stand ตัวเอง
เฮ้ยทำไมไม่มีพิซซ่า
ไอ้โบ มีสองตัว
อ้าว
มันมีสองคน
อ้าว เอ้ยเอ้ยเฮ้ยกูต่อยแบบ twin damage เหรอ
เฮ้ย
เอาเอาดิเอาดิกูตีนะนี่กูยังตีไอ้ตัวปลอมกูตายได้ด้วยเออ
พี่ลองกดปุ่มแท็บแล้วกดเลื่อนลูกศรดิมันมี up character stat เราด้วย
เฮ้ยสเตรง
เฮ้ยออเดอร์เมดมาแล้วล่ะกูว่า
เล่นกันยาวๆเลยเหรอ
ไอ้คำเหี้ยนี่แม่งพูดทีไรแม่งสั้นตลอดเลยอ่ะ
Five minutes later.
นั่นวิ่งมาแล้วตำรวจตำรวจตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
ของกูตกไปไหนวะ
ยิงถึงป่าวะตรงนั้นอ่ะ
แอบแอบแอบมุมแอบมุมแอบมุม
แอบแอบแอบมุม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 
มุมแอบมุม
รอรอพี่มันมันจะวิ่งมาแล้ว
เฮ้ย
เอาเร็ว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 เลย
นี่ เอ็ม
อืม
ว้า
ลุมลุมลุม
ว
โอ้ย stamina หมด
โอเคสวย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 ชุบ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 เสร็จค่ายสองตัวนั้นเลย
เฮ้ยตายตายสวย ในปืนวะ
นี่เก้ามม นี่ไงอุ้ยดอกเดียวตายเลยดอก
ไม่
ตาย
เดียว
เออ
เลยด
ดอกเดียวตายเลยน้องมาแล้วล่ะ
ิ
โอ้ยตายดิเอาดิสวยแล้วล่ะพวกมึงอ่ะ
อืมแฮกเรียบร้อยฉีดไวรัสเข้าไป
ปืนเหลือแค่สามนัด
ไปหลังหลังหลังบุ้ม
ชิบหายแล้วกระสุนหมดกระสุนหมด
แย่ละ
โอ้
ว้า โดนซีโฟ
ผมไปซื้อระเบิดมาเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เฮ้ย
เนี่ยมามาที่แล็ปท็อปกด Toy and Two กระสุนเออห้าสิบบาทจริงด้วยห้าสิบบาทจริง
เออว่ะ
ใช่ไหม
ซื้อเลยห้าสิบบาท
เอาเนี่ยมีกระสุนแต่ทำไมอ๋อนี่ reload เลยไอ้เหี้ยกล่องละนัดเอง
เม็ดละห้าสิบ
โอ
เฮ้ยไวรัสบ้าท
เม็ดละห้าสิบ
ยิงหัวเลย
ไอ้มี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 ใครมีตังค์ถึงพันไหมซ่อมรถที
ไม่มีแล้วตัง
มีเจ็ดร้อยมีเจ็ดร้อย
หกร้อยห้าสิบหก หกร้อยห้าสิบกดอาซ่อมเลยพี่
อ่ากด R ซ่อม
ซ่อมเว้ย
ซ่อมแล้วซ่อมแล้วเนี่ย E ได้ได้
เฮ้ยเนี่ย damage มาแล้ว
เฮ้ยขี่เลย
E ได้ได้
ได้เลยขึ้นมาแล้วเราไปไหนต่อ
โอ้
ไอ้ชนแม่งเลย
เฮ้ยเดี๋ยว เราเราเราทำ quest เอาตังค์ก่อนไหม
โอ้ย ดอกเดียวตายเลยเหรอ
เฮ้ย
งี้งี้ก็ลากชนได้เลยดิ
อะไรพี่เอาเลยพี่ไล่ชนเลยเดี๋ยวผมทำ
อ้าวปาร์ตี้เหรอลากลากเลย
quest ให้
ก็ตอนแรกได้รถมาก็กะว่าจะไล่ชน เอ บี ซี ขำๆมาทุกคนแต่ลืมไปว่าเราเคลียร์หมด map แล้วเพราะฉะนั้นก็หวดกันเองละกัน มันไม่มีเหี้ยอะไรเหลืออีกต่อไป โอ้ยเหี้ยขับรถชนกูเย็ดแม่ อืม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 ว้าวปืนตกเลยปืนกลอกขอร้องอย่า เอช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 
เฮ้ย
หลอกให้กระสุนหมด
เลี้ยงเสียเข้าสุก
ไอ้กระสุนแม่งเยอะไปเหี้ย แม่งเอ้ย
ยึดเลย
ไอ้พี่เปิดอีกเลย
ยึดเลย เฮ้ยโบโบโบอะไร
โอ้ยแม่งปืนคู่เลยแม่งไปซื้อกระสุนเลย
เกชุบด้วย
กูจะโชว์ให้รู้ว่าใครเป็นบอสของยิมนี่
มันขับไปเมืองอื่นไม่ได้แล้วเว้ยที่พี่ขับ
ไม่ได้เลยทั้งนั้นแหละ
เอาหมดเลยเว้ย
หลีกไปมันจริงกู ไอ้หนีเลย ไปเลย
เฮ้ ย
อ้าวทำไงทีนี้ทำไง จะฆ่ากูยังไง หนีเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยคิดจะทำ damage กับกูไอ้เหี้ย
อ้าวมึงทำไงทีเนี้ย
อ้าวมึงอะทำไงทีนี้
อ้าวตำรวจมาแล้ว
ทำไงอะทีนี้ไอ้เหี้ยกูประจันหน้าตำรวจเลย เย็ดไป ไอ้รถคว่ำเลยไอ้กูจะมารถคว่ำ
เฮ้ยพอรถมันดิ
ฮะ แล้วมันก็หงายแม่งเชี่ยเชี่ยเบียดเลยโอ้ ไอ้กระชากกูนอกรถเลยอ่ะ
อ้าวทำไงทีเนี้ย
พี่พี่ไปขึ้นรถพี่ เบลอ โดนเบลอเลยไอ้โดน
กูเบลอเลย
เหี้ยอะไรวะเมื่อกี้อะ
เฮ้ยกูเบลอ หมายความว่าไงวะ
เหี้ยอะไรคือเบลอวะ โอเคพี่ลีดเบเกก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการไปเล่นทีวีและเกม Crime Simulator ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็สำหรับใครอยากจะเล่นนะก็แนะนำว่าไปโหลดไปเล่นกันได้รู้สึกจะเป็นเกมฟรีนะทุกคนนะก็ไปโหลดไปเล่นกันได้เลยก็เกมมันก็มีอยู่แค่นี้แหละแต่แนะนำให้เล่นกับเพื่อนเพื่อความสนุกนะนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปทางตังกี้ณจุดนี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย
บาย